สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราPaJoyอีกแล้วนะครับผม
ครับผม
วันนี้เราก็มาเล่นเกม Yu Gi Oh! Forbidden Memory นะครับผมที่
เย้
ออกมาเมื่อปี 96 นะครับผมสำหรับ PS1 วันนี้เราก็มาต่อกันนะครับผมจากความเดิมตอนที่แล้วที่เราไปสู้กับเซโตะมานะครับ แต่คราวที่แล้วเนี่ยผมไปเล่นมานะครับก็เดี๋ยวคราวนี้ เราจะให้แบบ เด็กมือใหม่นะครับผมลองเล่นดูบ้างนะครับผมให้พี่หมีของเราเป็นคนเล่นนะครับ แต่ผมจะคอยช่วยอยู่ในหลังๆนะครับ
ใช่ครับผม
ไป
ต้องเล่าว่าไม่เคยเล่นมาก่อน
ไม่เคย
ใช่ครับ
ก็ได้เคยวันนี้แหละครับ
<laughs> โอเคครับผมเราต้องไปที่ไหนครับผมตอนนี้ผมซนมากเลยผมแบบเลื่อนไปเลื่อนมา
โอเค ไปที่ กลับไปที่ฟาโรพาเลสนะครับผมกลับไปที่วังของเรา
ฟาโลพาเลสโอเคผมไปที่ฟาโลพาเลส
จากตอนที่แล้วคือเราไปซุกซนไปต่อสู้กับคนนู้นคนนี้มานะครับก็ได้การ์ดได้
เออ
deck มา
อันนี้คือเล่นไปไกลยังครับ
ยังครับยังเป็นช่วงแรกของเกมอยู่นะครับ
<laughs> โอเคโอเคครับผม
เราก็กลับวังแล้วนะครับก็เจอกับคนนี้เลยนะครับกดไปเลย โอเค
อันนี้เป็นคุณปู่ของยูกิใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นในชาตินี้เขาเป็นเหมือนคนดูแลเรานะครับ
อ่า
เขาก็ไล่เรากลับไปนอนนะครับ โอเคโอเค โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรครับผมก็ค้นคิดกับตัวเอง
อืม
ทันใดนั้นก็บอกว่าเอ้ยยามมาบอกว่าท่านซิมอนครับเรามีปัญหา
ลอชิมอน
โอ้
เฮ้ยไฮเมด
ไฮเมสเฮชินนะครับกับคนของเขากำลังจะ
อืม
โอ้มีอาวุธแปลกๆด้วยครับแล้วบุกเข้ามาในวัง วังของเราถูกบุกนะครับ โอ้เกิดอะไรขึ้น
อะไรกันเนี่ย
โอ้ท่านครับ เราทำอะไรไม่ได้เลยครับโอเค ไปครับ แล้วตอนนี้อยู่ไหนละ อยู่ที่โถงอยู่ที่โถงครับท่านไป ทำอะไรอยู่นะครับเฮชินดูซิ โอ้โห
เฮ้ยโอ้โหเละไปหมดเลยครับ
เละครับ วังเละครับ
นี่มันอะไรกัน
เจอแล้วครับ เจอกันอีกแล้วนะครับชิมอน
อืม
เอ้ยนี่มันปฏิวัติรัฐประหาร จะบ้าเหรอ ไปฉันเนี่ยนะบ้า โอเคครับผมเขามาเพื่อยึดบัลลังก์นะครับผม
เขาบอกว่าเป็นบัลลังก์ของเขา
ของเขาด้วยโอ้โหเหิมเกริมครับ คราวนี้เขามีพลังบางอย่างครับ
อืม
มีพลังอะไรครับดูสิ โอเคครับ
โอเค
โอเค
เฮ้ยพลังแห่งความมืด
ไปเลยครับ
พอมีพลังแห่งความมืดก็ไล่ให้ไปเลยครับ
ไม่ <laughs> ให้กดไปเร็วๆเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง <laughs> ลองดูพลังห้องห้ามดู เอ้า
เฮ้ย
จัดไป
นี่มันคาถา
คาถาพันปีครับ โอ้ยสันสัน
มา
โอ้ปรินซ์ปาจอย ไฮเมดมาแล้ว
อันนี้คือสามารถตั้งชื่อตัวละครเราได้
ถูกต้องครับ ตั้งไว้ชื่อปาจอยครับ
เพราะว่าถ้าเป็นศัพท์สมัยนั้นมันไม่น่ามีปลายจอย
ไม่มีครับ
ในเกม
โอ
เฮ้ย
้
นี่มันใครบ้า
คน คิดเหรอว่าจะหนีได้ โอ้คุณเซโตะมาแล้วครับ
เจอกันอีกแล้ว
โอเค หลังจากที่โดนเราหวดไปนะครับ ก็กลับมา
อ๋อครั้งที่เราคือตบเขาไปแล้ว
ตบไปแล้วทีหนึ่งครับ เอาละ ไปเลยครับ ตรงนี้เนื้อเรื่องจะยาวหน่อยครับ เดี๋ยว ไปไวๆเลย เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับ ก็คือเขารัฐประหารนะครับผม หนีทำไมล่ะปาจอย ฮะ ตอนนี้เขาก็จับกษัตริย์ของเราไว้แล้วนะ
อืม
ไปครับผม เขาก็จะบอก
ไอเทมพันปี
ที่ซ่อนของ Millennium Item ต่างๆนะครับ ถ้าเราบอกเขานะ เขาก็จะปล่อย ฟาโรห์ออกมานะ เราจะบอกหรือไม่บอกครับ บอกไปเลยดีกว่าไหม
<laughs> เราเขาเรียกว่าอะไรนะมีตัวประกันอยู่
ใช
ผมคิด่ว่าน่าจะต้องบอกมากกว่า
บอกไหมจะยอมบอกปะล่ะ
มีก็จะเลือกเป็นให้มีเลือกเนาะ โอเคมีเลือกบอกกัน
เอาบอกไปเลยครับว่าอยู่ไหนครับ เราว่าง่ายครับ
ชึบ
ก็พูดมา เอ้ย แล้วนี่ก็จะมาขัดจังหวะเรานะครับ
ชิมอน
จะเลือกอะไรก็ค่าเท่ากันนะครับผม
อ้าวเหรอครับ
ใช่ครับ
<laughs> ผมมันโดนหลอกไงไม่รู้
<laughs> เนื้อเรื่องจะเหมือนเดิมครับ
<laughs> เอ้า นี่
นี่ก็มีอีกส่วนหนึ่งนะครับผม ตัวต่อพันปี เอาไปเลยครับ
เฮ้ยเขาบอกให้เราวิ่งหนี
เอา Millennium พัน เอา Millennium Item ไปครับ
ได้มาแล้วครับ
เนี่ยครับ พอเขาเสีย Millennium Item ไปก็จะ ทรุดโทรมลงมาครับ
ตัวยูยูนะครับ อาร์มาเกดอน
โอเค ก็ เขาก็ ยื้อแย่งเอากุญแจอะไรกันนะครับผม โอเคครับ ก็ หลักๆก็คือให้เราเอาตัวต่อพันปีแล้วหนีไปนะฮะ โดยที่คุณลุงคนนี้เขาจะ ถ่วงเวลาไว้ให้ครับ จะเลือกว่าจะหนีหรือว่าจะอยู่ดีครับ จะอยู่ช่วยไหม
จะโดนหลอกไหมครับ
บอกเลยว่าค่าเท่ากันครับ
โอเคครับงั้นลั่นเลยครับ
<laughs>
เราเรียกว่ามีคน spoil ในเรื่องให้ฟังอยู่ข้างๆนะครับ
ใช่ครับ
โอเค
ก็คือจะเลือกอะไรก็จะเหมือนเดิมใช่ครับ
เลือกอะไรก็เหมือนกัน
เราก็ถูกดักโดยเฮชินนะครับผม
นี่เหมือนแบบหนีเสือป่าจระเข้
ใช่ครับ ไปครับ
เราหนีไม่ได้หรอก
สู้สู้
เฮ้ยเขาแบบ ไถของนะครับ
เขาก็ต้องการ Millennium Item นะครับ เพื่อที่จะ เอาไปทำอะไรบางอย่าง ก็คือจะให้เลือกว่าจะสู้หรือไม่สู้นะครับ
พาใช่ไหมครับ
ได้หมดครับ
เพราะว่า
ยังไงก็ต้องสู้ครับ
<laughs> โอเคครับผม อันนี้คือเราน่าจะชนะชัวร์ๆ
ชนะได้ก็จบเลยครับ
เฮ้ย จริงไหมเนี่ย
ใช่ครับ ชนะได้จบเลยครับ
โอ้พาสไม่ได้ด้วยโอเคครับผม
ไม่ได้ก็ดูเลยครับจัดไป
เขาบังคับดูเอลนะครับ
โอเค
อันนี้ทำไงบ้างครับ
กดสู้ได้เลยครับ กด X ได้เลยครับ ผม
กดเซ็กอ๋อ ก็คือเด็กเรา
พร้อมนะครับ
ถูกเซตไปแล้ว
ถูกเซตไว้แล้วครับจะ
โอเคครับผม ปึ๊บ
พร้อมสู้ครับ
มา
บอกเลยว่า
เป็น ศึกแรกของผมนะครับ
ชนะได้ก็คือผ่านเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ มี life point 8,000 นะครับ
โอเคครับผม
โอเค อันนี้
อันนี้เราจะบูชายันยังไงครับ
บอกเลยว่านี้ในมือนี้เราฟิวชั่นไม่ได้ครับ ลงอะไรก็ได้ครับ
มันฟิวชั่นได้ด้วยเหรอครับ
ค่าเท่ากัน ใช่ครับ ต้องไปดูคลิปแรกๆนะครับ พี่หมี โอ้โห พี่หมีไม่ได้ไปศึกษาเลยครับ
เราเรียกว่าประสบการณ์สดใหม่นะครับ เราแบบไม่ได้ศึกษามาก่อนเลย
โอ้ย ผมอธิบายไปทุกอย่างในคลิป2คลิปแรกแล้วนะครับ
ใช่ เราต้องลงไปป้องกันหรือว่าโจมตีครับ
ลงไปได้หมดเลยครับ
ได้หมดเลยงั้นเราตั้งโจมตีไปเลยนะครับ เพราะว่า
ตามทักษะเลยครับ เพราะนี้ก็พลังโจมตีเยอะอยู่
พลังมากกว่า แล้วก็จบ turn
กด
โอเค จบ turn นะครับผม <laughs> pass turn ในฝั่งตรงข้ามนะครับ
แล้วเขาก็ตีเราเลยครับ
อ้าวโอ้โห
โอ้โห โอ้
อะไรครับเนี่ย
Black Eye Skull Drum บอกแล้วครับผมสู้ครับ
เรา
อย่ายอมครับ
แล้วเอาเดี๋ยวผมเอาตัวลงไปป้องกันแล้วกัน
ใช่ครับ ต้อง หลักการเราต้องสร้างกำแพงไว้ครับ เพื่อยื้อ
โอเค
ให้เราเนี่ยสามารถที่จะ ยื้อชีวิตไปได้นะครับก็
เราจะรอดใช่ไหมครับ
น่าจะรอดครับ
เดี๋ยวรอดูการ์ดที่2ก็รู้แล้วครับ
อันนี้ก็พี่หมีอาจจะไม่รู้นะครับ ว่าถ้าหน้าของเราเปิดโล่งนี่เขาสามารถโจมตีผู้เล่นได้โดยตรงนะครับ อย่างเช่นแบบนี้เป็นต้นนะครับ
โอ้โห ใครจะไปชนะได้ครับผม
การ์ดในมือของเรานี่ก็มีลุ้นอยู่นะครับลองเอากระโหลกตัวนี้มารวมกับตะเกียงสิครับ
กะโหลกกับตะเกียง
นะครับดึงขึ้นเลยครับกด
ดึงขึ้นแบบนี้
ดึงขึ้น 1กับ 2
แล้วเขาเอามารวมกันอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ครับเนี่ยครับ
โอเค
ก็หลักเกณฑ์ของ Yu Gi Oh! อันนี้ก็ไม่เหมือนกับที่ไหนนะครับจัดเลย
ปกติมันต้องใช้การ์ดฟิวชั่นไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ครับแต่นี่ไม่ต้องครับ
เรียกได้ว่าเดี๋ยวผมอาจจะต้องแบบกลับไปดูคลิปย้อนกลับไปดูคลิปแรกก่อน
ถูก ใช่ครับไปดูคลิปแรกที่ผมเล่นไว้นะครับนี่ก็ได้โอ้โหพลังโจมตี
โอเค
1,300 มานะครับ
ก็ป้องกันนะผม <laughs> เหมือนไม่ได้ช่วยอะไร
ก็รู้สึกว่าแมตช์นี้จะจบลงแล้วนะครับผม
ครับเขาลงมาเสริมอีกตัวนะครับก็น่าจะจบแล้วจริงๆจริงๆมี2ตัวก็จบนะครับ
โอ้โห Black Skull Dragon โจมตีครับแล้วก็ถูก
เออ
เรียบร้อยครับโอ้โห แพ้ไปนะครับตามระเบียบสำหรับเด็กใหม่ของเราครับ
อันนี้เขาบังคับแพ้หรือเปล่าครับหรือว่า
ไม่บังคับชนะ
อ๋อจริงไหมเนี่ย อุ้ยอย่างนี้แบบ ใครมันจะไปชนะได้
<laughs> เอาโห ไอ้เด็กปะโท เสียเวลาจริงๆครับ
โอเคครับ
ไปครับ เขาจะขโมย Millennium Item ของเราแล้ว
ฮะ เกิดความตกใจเล็กน้อย
มีการยื้อแย่งกันครับยื้อแย่งกันยื้อแย่งกัน เจ้าชาย
มาแล้วมาแล้ว
ต้องทำให้
เริ่มตื่นเต้น
ตัวต่อพันปีแตกไปเลยมันจะได้ทุกอย่างมันจะได้เปลี่ยนไปครับ
เฮ้ย
ผมก็ยื้อแย่งกันครับผมจังหวะชุลมุน เจ้าชายตัวต่อจัดการเลย ก็จะให้เลือกว่าเรา จะแกะตัวต่อออกมาเป็นชิ้นๆหรือว่าจะเก็บไว้นะครับผม
งั้นก็เราต้องเชื่อชิมอนอยู่แล้วครับ
ใช่ครับผมก็
ไปครับผม
แกะมันเลย นี่แน
เปื้อง
่ ก็โยนมันลงกับพื้นลงไปนี่ครับเรียบร้อย เฮชินก็จะไม่
yes โอ้เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
นี่ก็มาอยู่ในมิติจิตใจของยูกิของเรานะครับ
อ๋อ ก็จะเหมือนในการ์ตูน
yes ตอนนี้ดวงวิญญาณของเราก็ถูกกักเข้าไปอยู่
อ่า
ในตัวต่อแล้วนะครับผม เพื่อรอให้เด็กหนุ่มผู้โชคดีนะครับผมมาต่อตัวต่อนะครับ
อืม
อันนี้เราก็จำศีลไปเป็นพันๆปี เนี่ยครับก็บอกว่าสักวันหนึ่งจะมีคนมาต่อมันได้นะครับผม
อืม
ในจังหวะนี้ก็นอนยาวๆไปก่อนนะครับเจ้าชาย
ก็แสดงว่าเนื้อเรื่องตรงนี้อาจจะต่างกับการ์ตูนนิดหน่อย
ใช่ตอนแรกก็ต่างครับแล้วก็ตอนนี้จะ
แล้วก็จะกลับมาแบบโลกปัจจุบัน
ใช่ถูกต้องครับ ก็นี่ครับโจโนจิก็ปลุกเราเอ้ยยูกิตื่น
อ่า โอเค
กลับมาเป็นยูกิแล้วนะครับผม
เฮ้ย
เพราะว่าก่อนหน้านี้นิชาติที่แล้วเราชื่อPaJoyนะครับ
ครับผม
ถือว่าเราหลับคือว่าเราเผลอหลับไปนะครับ เราก็มาอยู่ในโลกอนาคตนะฮะดูถ้า
อืม
โอเค
ฝัน
หลับไปนะ ถึงเวลาแล้วครับผม พิธีเปิดของอะไรเอ่ย
มา เรามาดูกัน
เป็น พิธีเปิด
ทัวร์นาเมนต์นะครับ
ทัวร์นาเมนต์นะครับผม Yu Gi Oh! World Champion Tournament นะครับ ก็เป็นการแข่งจัดแข่งขันการ์ดที่ชื่อว่า Yu Gi Oh! เลยนะครับผม ไม่รู้ว่า
เป็นความรู้สึกแปลกเหมือนกันนะครับ
แปลกเหมือนกันนะครับผมก็ ยูกิลงแข่ง Yu Gi Oh! นะครับ
อืม
ไม่รู้ว่าใครบะจะอวยอะไรกันขนาดนั้นนะครับไม่รู้เป็นรักกันตอนไหน
นั่นสิครับ ไม่รู้ใครเป็นเจ้าของงานกันแน่
นั่นน่ะสิครับ
เขาจะอธิบายกฎให้ฟังนิดหน่อย
เขาก็อธิบายกฎ ซึ่งก็คือกฎของการเล่นการ์ดที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ ไม่มีใครสนกฎหรอกนะมาเอามาเลยใช่ไหมยูกิ
ใช่แล้วครับเพราะว่าเรารู้กันอยู่แล้วยังไงล่ะ
เราคือ King of Games ก็สนับสนุนโดยคุณไคบะนะครับ
จบแล้วครับ
เขาเป็นสปอนเซอร์นะครับผมส่วนช่อง PaJoy ของเรายังไม่มีสปอนเซอร์นะครับผม
เข้าได้ครับ
<laughs> นิดนึงขอ tie-in ครับ โอเค ก็มาดูกันนะครับว่าใครจะเป็นสุดยอดของ Duelist นะครับนักดวล การ์ดที่เก่งนะครับ โอเคครับ
เหมือนมีทำคำมั่นสัญญากันไว้นะครับจะไปเจอกันในรอบสุดท้าย
ก็ ขิงกันเล็กน้อย ไปครับนี่ นี่ก็คือคุณอันสึนะครับ
อันซึ เขาทำเป็นพาร์ทไทม์อยู่ที่นี่
ก็จะเป็น card shop ของเรานะครับ ก็คงไม่ต้องทำอะไร
เรา save ก่อนแล้วกันครับ
save ก่อนแล้วก็ได้ครับ
เกมนี้เราสามารถแบบ
ตอน
run ไปไกลๆเลยได้ไหมครับหรือว่ามันควรจะต้องเป็น
ได้ ยิงยาวเลยก็ได้ครับแพ้ก็คือ game over นะครับ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ครับแต่ว่า
ก็คือถ้าผมไม่ได้ save อย่างนี้ผมก็ต้องเริ่มใหม่
ถูกครับ
อ๋อโอเคครับผม
แต่ว่าตอนนี้เรา save ไปแล้วก็จะกลับมาที่ตรงนี้แหละครับ
ได้ครับงั้นผมกด leave shop เลยเนาะเพราะว่าเราน่าจะยังซื้ออะไรไม่ได้
ใช่ ใช่เมื่อกี้เรายังไม่มีการ์ดใหม่ๆมานะครับเพราะเราแพ้
โอเคครับผม
ก็ถ้าเราชนะเราก็จะได้การ์ดมานะครับ
มาแล้วแมตช์แรก
นี่รอบที่หนึ่งของเราครับผม
โอ้โหเราได้สู้เลย
เจอกับ Rex นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นการ์ดไดโนเสาร์
ใช่อันนี้ก็ตาม comic นะครับตามมังงะเลยนะครับ
ก็ battle
ก็เดี๋ยวเราจะปล่อยให้พี่หมีลองสู้ดูนะครับผม
มาเลย
พี่หมีสู้ๆนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็บังคับชนะแล้วนะครับผมไม่มีบังคับแพ้แล้ว
บังคับชนะ
<laughs> นี่เรามีมังกร
ไหนมังกร
มังกรกับเหล็กกับฟิวชั่นกันได้ครับมังกรกับไอตัว
อ๋ออันนี้คือมังกรเหรอครับ
ใช่นี่คือมังกรครับ
หน้าตาไม่เห็นเหมือนมังกร
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเก็บไว้ก่อนก็ได้ครับเพราะเราไม่รู้เขาเก่งแค่ไหน
อ๋อ
เอาตัวแรกมาก่อนตัวแรก
ตัวแรก
ไปเนี่ยไปหมอบไว้เลย
ก็
เป็น
ส่งออกไปนะครับ
ครับผม
ก็ ลงไปเลย
ใช่ครับ
ชึบ เราป้องกันไว้ก่อนนะครับเพื่อความ safe
ครับ ครับ
จะไม่เสียสูญเสีย life point นะครับโอ้โหมาถึงก็ฟิลเลยครับ
โอ้โหนี่ฟิวสามเลย
โอ้ my god
โอ้โห
โอ้ my god
ดูท่าต้องรับกันรัวๆแล้วอุ้ย
เอาเขาตั้งป้องกันนะครับ
ตั้งป้องกัน เดี๋ยวกันนะครับก็
มีอะไรที่เราสามารถแบบผสมได้ไหม
เอาตัว900ลงไปป้องกันกันครับ
ตัว900
ใช่
อันนี้เหรอ
ใช่ครับ Mask of Dark
อันนี้คือผสมอะไรไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ต้องครับ <laughs> ตอนนี้หลักของอันนี้
ชื่อ
แท็กติกของเราคือเรารอสายฟ้าหนึ่งตัวนะครับ
สายฟ้าเราสายฟ้าทำไมครับตอนนี้
ใช่ครับ เพื่อที่เราจะได้ ฟิวชั่นเป็นไม้เด็ดของเราครับคือ Twin Headed Dragon นะครับ
ก็คือเป็นตัวโหดเลย
เป็นตัวที่โหดสำหรับในช่วงแรกๆเลยครับผม
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะโจมตี
อ่า
2,000 กว่าๆไหม
ใช่ โอเคตอนนี้
แสดงว่าเรายังไม่มี
เรายังไม่มีเอาลองเอาตัวสมุดนะครับเอาสมุดสู้กับฟิวชั่นกับตะเกียงครับ
ตัวนี้ โอเค
ลองดู ไม่รู้ได้ป่ะนะครับลองดู
แต่มันเป็นสายเดียวกัน
เออ
อ่ะลองดูครับ ชึบ
จะได้หรือไม่ครับ
เฮ้ยได้ด้วย
เอื้อ 1,400 ไม่
ออกมาเป็นจินนี่เฮ้ยแต่เราตีได้
ตีน่าจะตีตัวตลกได้ครับ
ใช่ครับผมเราต้องเคลียร์ฝั่งนู้นไปสักหน่อย จัดไป แลกกับการเสีย life point นิดหน่อย
<laughs> ไปครับ ตอนนี้แท็กติกของเราคือรอสายฟ้าอย่างเดียวแล้ว เราจะ
พอเราต้องเคลียร์ราชาฟักทองอ่ะ
ใช่เดี๋ยว ก็ตอนนี้เรา ดูแล้วว่าการ์ดของในมือเขานี่น่า จะมีไม่พลังไม่เยอะแล้วครับ ลองเอามังกรกับเหล็กเลยครับได้ครับ มังกรกับเหล็กตัวแรก
มังกรกับเหล็ก
ใช่
อุ้ยโอ้โห
โอ้ยชนะ50ครับ
มังกร รถไฟ
ครับตีเอ้ยดูดด้วยครับโอ้นี้เราชนะธาตุเขานะครับ
อ๋อถ้าขึ้นเหลืองๆอันนี้คือชนะธาตุ
ใช่ครับถ้าขึ้นเหลืองๆคือชนะธาตุ โอเคครับ ก็เคลียร์ไปได้ครับสำหรับราชาฟักทอง
Yes
ทีนี้เราก็จบ turn ได้เลยครับ
เขาจะมีตัวที่เก่งกว่านี้ไหม หรือว่าเราต้องรอดู
ก็ ลุ้นเอาครับเนี่ยครับ
อุ้ยเขาผสมมา
มาแล้วครับ ก็เขาน่าจะมีไม่พ้น 1,800 แล้วครับ
เฮ้ยโอ้อย่างนี้เราน่าจะชิลแล้วป่ะ
ดูทรงแล้วเพราะฉะนั้น เราได้เปรียบแล้วครับ
เฮ้ยเอาอันนี้ร่วมกันนี้ได้ใช่ไหมไฟกับอัศวิน
ใช่ เดี๋ยวกันนะครับ เดี๋ยวผมขอคิดแป๊บนึง
มันจะเหมือนแบบไออัศวินของโจโนอุจิไหม
ลองนี้ไหมครับ ลองอัศวิน 2,250 บวกกับ
อสูรเนี่ยเหรอครับ
บวกอสูรใช่ใช่ครับ
บวกกับบีส เฮ้ยได้ด้วยอ่ะอ๋อ
เป็น X Tiger X นะครับ ก็เป็นตัวของโจโนจิเหมือนกันครับ
โอเค
ทีนี้เราก็เคลียร์
เคลียร์เข้าไปครับ
เข้าไปครับ
เรียกว่ากระหน่ำครับ
กระหน่ำครับ ได้ทีเราต้องซัดเลยครับ ภาคนี้ก็ฟิวชั่นมาก็ตีได้เลยนะครับผม เอ้ย ไม่เข้าครับ
อ้าวผมดูผิดครับ
พี่หมีเลือกผิดไปหน่อยนึงครับ <laughs> ตีไม่เข้า
<laughs> ผม เมื่อกี้ผมไม่เห็นครับว่ามันป้องกัน1,300แล้ว
เขามา 1,500
เฮ้ยโอ้โหเขา1,500
เขามาครับ เขามา
เขาตีคืนเสียดายเมื่อกี้พลาดไปนิดนึง
ไม่เป็นไรครับ ต้องมีการเรียนรู้ ไม่เป็นไร เอา 1,500 คืนครับ เอาเหล็กกับคนสองหัวเนี่ยครับ ถูกต้อง นี่แหละครับ เอากับคนสองหัวเนี่ยใช่ครับ
เนี่ยเหรอครับ เอ๊ะอ๋อ
จัดไป
ชื่อ
ตัวเดียวกันครับเอามาชนกันเลย
เฮ้ยอ๋อมันคือตัวเดียวกัน แต่ว่าเราจะเอาอันนี้เคลียร์ก่อนนะครับ ชื่อซัดหน้าเข้าไปครับ
นี่ก็ได้ดูด life point เข้ามาครับ นี่ก็
นี่เอาเรียบร้อยแล้วครับ
เอาเลย
เมื่อกี้เราผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยครับ
นิดหน่อยครับ คำนวณผิดพลาดครับ แต่ไม่เป็นไรครับผม สำหรับครั้งแรกของพี่หมีของเรานะครับ
เฮ้ยเขาลงมาป้องกันแล้วเราน่าจะได้เหยียบเขาแล้ว
เขาน่า จะแบบ ถอยรัวๆนะครับ
น้ำ
อันนี้น่าจะไม่มีอะไรครับ เอาตัว 1,300 ไปป้องกัน เล่นๆไหมครับ
นี่ใช่ไหมได้
ให้ล่อให้เขาตีเล่น
ได้ครับผมมันจะตีจริงๆเหรอในสถานการณ์ที่เสียเปรียบแบบเนี้ย
เดี๋ยวก็รู้
<laughs> ลองดูใช่ไหม
ไม่มีอะไรเสียหายครับ อย่าลืมป้องกันด้วยแล้วกัน
เนี่ยเราก็อัดเขาเข้าไปครับ
1,500 ครับ เข้าอยู่แล้ว ตอนนี้ตัวเก่งของเจ้า Rex นี่น่าจะไม่มีแล้วครับ ก็
เราก็จะถลุงเขาทีละ1,850
ใช่ครับ เลยถลุงแล้ว ก็ช่วงแรกๆมีให้ลุ้นนิดนึงนะครับ มีราชาฟักทองมาให้เราสะดุ้งเล็กน้อย อ้าว มาเหมือนกันครับ
เฮ้ยโอ้โหเขาอัดจริงด้วยอ่ะ
การ์ดเขาหมดแล้วครับ
โอเค
เฮ้ย สายฟ้ามาแล้วครับ เอาไปทับกับมังกรเหล็กครับ นี่แหละครับ นี่คือธาตุสายฟ้าครับ เมกาทันเดอร์บอล
เอ๊ะเราต้องทำยังไงนะเราต้อง
กดอันนี้เลยครับ กดอันเดียวได้เลย
ขอกดอันเดียวได้เลย
ใช่
แบบนี้
แค่ลงไปวางทับกันกับตัวมังกรครับ
อ๋อก็คืออย่างนี้
ใช่ครับ
ชึบ
มาแล
อ๋อ้นี่ไงล่ะโอ้
วนี่แหละครับ Twin Headed Dragon ของเรา
โหมัน ตีแรงมาก2,800โอเคงั้นเมื่อกี้มัน500ใช่ไหม
ใช่
อุ้ยงั้นก็น่าจะจบแล้ว
ครับแบบนี้ก็จบไปแล้วนะครับผม
yes เป็นการ battle ครั้งแรกที่ไม่ได้โดนบังคับแพ้นะครับ
<laughs> ทีนี้ก็ซัดพื้นที่ของเขาไปเลยครับ
<laughs> yes
ด้วยพระเอกของเราครับ Twin Headed Dragon โอ้คำนวณไว้พอดีเป๊ะครับ
เป็น โจมตีใส่ life point นะครับผม นี่
นี่เป็นยังไงล่ะครับพี่หมี
สุดยอดครับผม
ก็ชนะแบบ
สี่แรง
เป็น rank C นะครับผมก็เพราะว่าเรามีเสีย life point เล็กน้อยครับไม่เล็กนะครับก็เยอะอยู่
โทมาโซรัส
โทมัสนี่น่าจะเป็นพี่ไดโนเสาร์ของเราครับ ซึ่งก็จะใช้ประโยชน์ได้ครับไป
ไอ้ดาวๆนี่นะครับเราได้มาสอง
อ๋อใช่ครับก็คือได้ Starship นะครับถ้าเกิดว่าดูคลิปก่อนๆนะครับก็จะเห็นว่าพี่แมทนี่
อ๋อขอโทษนะครับ
ล่อไป5ดวงครับผมเพราะว่าเราชนะแบบ
โอเค
perfect
จอด
สุดยอดครับแต่ว่าปกติครับเพราะนี่มันเริ่มยากขึ้นแล้ว ก็ตกรอบไปนะครับ
ไม่อยากจะเชื่อเลย เขาพูดเหมือนแบบเขาจะไม่แพ้
<laughs> ก็กลับมาที่ card shop นะครับก็
save ก่อนเลยครับอันดับแรกครับผม
ใช่ครับ ก็ตรงนี้ก็สามารถที่จะไป build deck ได้ครับคือเอาตัวที่เราได้มาใส่นะครับ
โอเคงั้นเราลองกดดูนะครับ
ครับ
เราต้องทำยังไงบ้างครับ
ก็ อันนี้ก็เดี๋ยวเราค่อย อันนี้เดี๋ยวพี่หมีเขาเพิ่งมานะครับก็เดี๋ยวเราจะ scroll ลงไปดูนะครับผมกดR1 ครับ ไหลๆไปเลยครับ แต่ว่าการ์ดที่เราได้นี่นะครับผมนี่คือการ์ดใหม่ที่เราเพิ่งได้มา
โอ้มันตีเบามากเลย
แต่ว่าเป็นประโยชน์ครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปดูในฝั่ง
อ๋อมันคือตัวนี้
deck ของเรานะครับ
โอเคครับผม
ดูซิว่าตัวไหนที่มันดูไม่มีประโยชน์แน่ๆไหลๆลงมาก่อนนะครับ ตัวที่ดูหาประโยชน์ไม่ได้ก็ เอาเป็นตัวไหนดีนะ
หรือว่ายังไม่ต้องเปลี่ยนครับ
ขึ้นไปข้างบนก็ได้ครับเปลี่ยนก็ได้ครับเพราะตัวนี้ เราสามารถเอาไปผสมกับมังกร กับเอาเนี้ยออกเลยครับคิริโบะเนี่ย แล้วก็กลับไปที่หน้าเดิมแล้วก็เอา โทมอซอรัสนะครับ
นี่ไงล่ะ
ก็ deck ของเราก็ปรับเปลี่ยนขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ
โอเคแล้วก็ save ไปหนึ่งทีนะครับ
ใช่ครับ ก็ ประมาณนี้ก่อนดีไหมครับพี่หมี
ได้ครับผม
ได้ครับก็ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับค่อยมาดูนะครับว่าพี่หมีเราจะไปลุยในโลกอนาคตของ Yu Gi Oh ยังไงนะครับผมดูซิว่าแมตช์ต่อไปของเราจะไปเจอใครครับ นะครับผมก็ขอบคุณนะครับผมที่ติดตามครับถ้าเกิดว่าใครชอบ เกม Yu Gi Oh! Forbidden Memory ก็บอกมาได้นะครับผมเราจะได้
ครับผม
ดันต่อให้จบโดยที่พี่หมีเล่นนะครับ
yes
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับปาจอย
ครับผม
บ๊ายบาย
ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ